สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวนาชาวสวนทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับไทยเจริญพาณิชย์นะครับ ร่วมกับแฮปปี้การเกษตรชาแนล นะครับ ก็ได้เอาข้าวปลูกมาลงอีกสาขาหนึ่งของร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่ สาร้านไทยเจริญพาณิชย์สาขาบ้านควาว อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ วันนี้ก็ มีพันธุ์ข้าวปลูกมาแล้วหนึ่งคันนะครับเอ้ยหนึ่งพ่วงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า พ่วงวันนี้เป็นสายพันธุ์อะไรเข้ามากันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ อ้าวนั่นแหละครับ กำลังเจออยู่ข้างหน้าข้างหน้านะครับ ก็มาหนึ่งพ่วงวันนี้นะหนึ่งพ่วงทั้งหมด สามสิบสองจุดห้า ตัน จำนวน หนึ่งพันสามร้อย กระสอบนะครับ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันว่าวันนี้สายพันธุ์อะไรเข้ามานะครับ อ้าวนะครับ ก็กำลังลงเลยนะครับตอนนี้ กำลังลงกันเลยนะครับมันลงกันเลยนะครับ วันนี้สายพันธุ์ข้าวปลูกคุณภาพสูง โอ้โหสายพันธุ์ยอดนิยมสายพันธุ์ที่กำลังดังอยู่ในตอนนี้เลยนะครับ ไก่ทองคำแปดเก้าครับไก่ทองคำแปดเก้าวันนี้ นะครับไก่ทองคำแปดเก้านะครับสายพันธุ์ยอดนิยมของทางภาคอีสานและทั่วประเทศไปเลยนะครับได้รับการตอบรับอย่างสูงเลยนะครับวันนี้มาทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย กระสอบนะครับ หนึ่งพันสามร้อย กระสอบนะครับมาที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์ บ้านควาวอำเภอเสลภูมินะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นสาขาที่อยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสำหรับท่านที่อยู่ใกล้ทาง อำเภอเสลภูมิหรืออำเภอใกล้เคียงก็เข้ามาเอาทางนี้ได้เลยนะครับเป็นสาขาของไทยเจริญอันเดียวกันวันนี้มาเลยนะครับหนึ่งพ่วงนะครับหนึ่งพ่วง สามสิบสองจุดห้า ตัน หนึ่งพันสามร้อย กระสอบมาแล้วครับพี่น้อง นะครับกระสอบแดงของแท้แน่นอนนะกระสอบแดงของแท้แน่นอน นะครับ ครับสำหรับพันธุ์ข้าวปลูกไก่ทองคำแปดเก้านะครับก็เป็นพันธุ์ยอดนิยมแล้วก็ได้การตอบรับจากพ่อแม่พี่น้องชาวนาอย่างอย่างสูงอย่างล้นหลามเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูลักษณะประจำพันธุ์ของพันธุ์นี้นะครับก็ไก่ทองคำแปดเก้า จัดเป็นข้าวเจ้านาปรังผืนแข็งนะครับข้าวเจ้านาปรังผืนแข็ง นะครับอายุการเก็บเกี่ยวอยู่ที่เก้าสิบวันหลังจากหว่าน นะครับข้อดีข้อเด่นของตัวไก่ทองคำแปดเก้าคือหนึ่งต้นเตี้ย นะต้นเตี้ยต้นแข็งแต่กอดีระแงจับที นะครับแล้วก็น้ำหนักเยอะข้าวไม่ล้มนะนี่คือไก่ทองคำแปดเก้านะเดี๋ยวในรายละเอียดต่างๆเราก็คงจะได้เห็นกัน โอ้มีสายพันธุ์อื่นมาด้วยนะครับปนมากับไก่ทองคำแปดเก้า สายพันธุ์อะไรครับเนี่ย โอ้ เอ็ม จี ซี หนึ่งครับ เอ็ม จี ซี หนึ่ง เป็นพันธุ์ยอดฮิตทางภาคกลาง นะกระสอบสีเหลืองของตราไก่ทองคำนะครับ นะวันนี้นอกจากไก่ทองคำแปดเก้ายังมี เอ็ม จี ซี หนึ่ง พันธุ์ต้นเตี้ยแต่กอดีระแงจับถี่น้ำหนักสูงมากอีสานเองเคยเอามาทดลองปลูกนะได้ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบถังนะก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย กิโลต่อไร่นะครับนี่คือ เอ็ม จี ซี หนึ่ง นะครับก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับที่ อ่าของไก่ทองคำที่ได้รับการตอบรับโอ้มีสีน้ำเงินด้วยวันนี้ อ้าวสีน้ำเงินหนุ่มยกให้ดูหน่อยสีน้ำเงินอ่าสายพันธุ์อะไรครับน่ะ โอ้ยังอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่นะครับ โอ้วันนี้ก็ได้มาพี่น้องมารับจากรถเลยนะครับเนี่ยมาจากไหนครับเนี่ย สุรินทร์ครับสุรินทร์โอ้โหมารับจากรถเลย รอออกสวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
มาจากสุรินทร์เนาะ
โมปิสรินโมปิสริน
โมปิสุรินทร์บาทโอ้เดี๋ยวสระสุรินทร์สระโมหินสระโมหินเนี่ยนะนะ <laughs> เป็นไงพี่ได้ยินข่าวจากทางไหนเอ่ย
ใช่ค่ะดูเฟซบุ๊กนี่แหละ
ดูทาง YouTube เนาะวันนี้เอาไปกี่สายพันธุ์ครับเนี่ย
เอาไปสองสายพันธุ์ค่ะ
ไก่ทองคำแปดเก้ากับ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยเนาะอ่านะครับคุณพี่แกออกมาจากนั้นกี่โมงครับ
ลูกบอลเจ็ดสิบสาม
โอ้โหนะครับคุณพี่เขามาตั้งแต่ตีสามนะครับมาจากจังหวัดสุรินทร์เพื่อที่มารับไก่ทองคำแปดเก้าแล้วก็ไก่ทองคำหนึ่งร้อยนะครับไก่ทองคำแปดเก้านะดังขนาดว่าเริ่มมีการแอบอ้างอย่าลืมนะครับของแท้ต้องกระสอบสีแดง เนี่ยนะกระสอบสีแดงแล้วก็มีโลโก้ไก่แล้วก็มีไก่ทองคำนะครับนี่ถึงจะเป็นของแท้แน่นอนนะครับ ไก่ทองคำแปดเก้าแล้วก็ยังมีไก่ร้อยมาด้วยนะครับในวันนี้นะครับ นะครับก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องชาวนาทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับตอนนี้เรา อ่าก็ของสินค้าก็มาถึงแล้วนะครับที่อำเภอบ้านควาวเอ้ยบ้านควาวอำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสำหรับท่านที่อยู่ใกล้ทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็มาหาซื้อได้ที่ บ้านควาวนะครับบ้านควาวร้านไทยเจริญพาณิชย์สาขาบ้านควาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ โอ้วันนี้มา มาจากสุรินทร์เลยนะครับเห็นว่ามาสองคันเลยนะครับมีอีกคันหนึ่ง นะกำลังจ่อด้วยมาก็จากสุรินทร์เหมือนกัน เอาเท่าแก่ร้านสัมภาษณ์หน่อยเท่าแก่ร้านทางนี้หน่อย เป็นไงบ้างครับ
ดีครับ
อ้าวเป็นไงบ้างลูกค้าอ่าไก่ทองคำแปดเก้าใช้แล้วเป็นไงบ้างครับอันนี้ก็ชื่อแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับชื่อนะครับอยู่ประจำอยู่ที่เสลภูมิครับ
เสลภูมิบ้านควาวนะครับเนาะ
บ้านขวาวครับ
อ่าเป็นไทยเจริญสาขาบ้านควาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นไงบ้างครับไก่ทองคำแปดเก้า
โอ้ขายดีมากครับขายกันแทบไม่ทันเลย
ไม่ทันบริษัทผลิตไม่ทันวะครับเนี่ย
บริษัทผลิตให้ไม่ทันเลยครับเนี่ย
เอาส่งข่าวถึงบริษัทหน่อย
ครับอยากให้ช่วยเพิ่มการผลิตหน่อยครับ
อ่ะลูกค้าเอาไปใช้แล้วเป็นไงบ้างครับแปดเก้า
ลูกค้าประทับใจมากครับ งอกดีผลผลิตดีครับ เม็ดสวยเอ่อลูกค้าเนี่ยเขาจะชอบที่ข้าวค่อนข้างได้ผลผลิตกว่ากันครับ
ครับอ๋อไปชอบทำยังไงก็ได้ขอให้น้ำหนักเยอะๆ
ครับ ใช่ครับขอให้มาเยอะ
อายุสั้นน้ำหนักเยอะต้นเตี้ยแต่กอดี
แต่ก็ดีมากครับ ลูกค้าประทับใจรวงสวยรวงยาว
ครับ ครับ
อ่าครับเขาจะชมเรื่องรวงเนี่ยมาก
แล้ว ครับแล้วเรื่องอากาศเย็นเป็นไงบ้างสู้หนาวได้ไหมครับ
อากาศเย็นไม่มีปัญหาเลยครับ อากาศเย็นขึ้นอย่างเดียวครับผมได้หนอหมดครับผม
ครับ ครับโอ้ยขอบคุณมากครับสำหรับน้องณนะครับก็เป็นผู้จัดการใหญ่คุมไทยเจริญสาขาบ้านควาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็แวะมาหาซื้อกันได้นะครับที่นี่นะครับครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับ ครับ
อ่านะครับนี่ก็เป็นทางสาขาบ้านควาวนะจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็แวะมาหาซื้อกันได้นะครับสำหรับท่านที่อยู่ใกล้ทางนี้นะครับ นะครับอันนี้ก็คือสายพันธุ์ข้าวปลูกตระกูลไก่ทองคำวันนี้มาด้วยกันสามสายพันธุ์นะครับ ก็มี ไก่ทองคำแปดเก้ากระสอบสีแดงไก่ทองคำหนึ่งร้อยกระสอบสีน้ำเงิน เอ็ม จี ซี หนึ่งกระสอบสีเหลืองนะครับ นะสายพันธุ์ทั้งสามสายพันธุ์นี้เป็นตระกูลของไก่ทองคำนะครับวันนี้มาทั้งหมด สามสิบสองจุดห้า ตัน หนึ่งพันสามร้อย กระสอบนะครับได้ข่าวว่า มีคนจองเกือบหมดแล้วนะครับสำหรับท่านที่อยู่ใกล้ก็รีบๆเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็กำลังทยอยลงไปเรื่อยๆนะครับสำหรับไก่ทองคำแปดเก้า นะไก่ทองคำแปดเก้า นะครับเนี่ยก็มาอีกคันหนึ่งแล้วครับเนี่ยมาอีกคันหนึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มาจากไหนครับที่มารับข้าวไก่ทองคำแปดเก้า โอ้อันนี้นะครับทั้งคันเลยนะครับทั้งคันเลย ไก่ทองคำแปดเก้ากระสอบสีแดงๆทั้งนั้นเลยครับเนี่ยโอ้ไก่ทองคำของแท้นะต้องกระสอบสีแดงมีโลโก้ไก่แล้วก็มีเขียนว่าไก่ทองคำถึงจะเป็นของแท้นะครับ วันนี้ทั้งคันเลย สวัสดีครับคุณพี่ มาจากไหนเนี่ยมาจากไหนเนาะ
ภูมิ
สุวรรณภูมิ
ครับ
สุวรรณภูมิเนาะ
ครับ
อ่าได้ยินข่าวจากทางไหนครับเนี่ยไก่ทองคำแปดเก้า
ก็ดู ยูทูบ
ดู YouTube เนาะวันนี้เอากี่กระสอบครับ
สามสิบสองครับ
สามสิบสองกระสอบโอ้ยเป็นไงเนาะไปลองปีแรกเลยหรือว่าเคยปลูก
ครับ ปีแรกปีแรกครับลอง
ลองเลยเนาะ
ครับ
ครับผมชื่อคุณพี่อะไรเอ่ย
พี่ล้ำครับ
พี่ล้ำนะ
ครับ
ครับก็อันนี้นะครับพี่ล้ำมาจาก
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับอ่าจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็มารับจากรถรถพ่วงของเราเลยวันนี้นะครับโอ้พี่น้องหลั่งไหลมารับจากรถกันเลยนะครับเมื่อกี้ก็จากสุรินทร์แต่พี่ล้ำก็ได้ข่าวว่าอยู่สุรินทร์เหมือนกันใช่ไหมพี่
ร้อยเอ็ด ครับอยู่สุรินทร์ครับ
โอ้มาจากสุรินทร์เยอะนะครับสุรินทร์นะครับพี่น้องชาวสุรินทร์นะครับเด้อ
แรงแรง ครับ
นะครับก็นี่ครับมากันรับจากรถกันเลยนะครับวันนี้ก็มาเป็นคันที่สองแล้วนะครับมารับกันเลยเพราะว่าอ่าจะถึงฤดูการใช้ในช่วงนี้นะพ่อแม่พี่น้องก็เอาไปปลูกกันนะครับอันนี้ก็คือสายพันธุ์ข้าวปลูกตระกูลไก่ทองคำวันนี้มาด้วยกันสามสายพันธุ์นะครับ ก็มี ไก่ทองคำแปดเก้ากระสอบสีแดง ไก่ทองคำหนึ่งร้อยกระสอบสีน้ำเงิน เอ็ม จี ซี หนึ่งกระสอบสีเหลืองนะครับ นะสายพันธุ์ทั้งสามสายพันธุ์นี้เป็นตระกูลของไก่ทองคำนะครับ วันนี้มาทั้งหมด สามสิบสองจุดห้า ตัน หนึ่งพันสามร้อย กระสอบนะครับ ได้ข่าวว่า มีคนจองเกือบหมดแล้วนะครับสำหรับท่านที่อยู่ใกล้ก็รีบๆเลยนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ ผมเฮียอุ๊ดร้านไทยเจริญพาณิชย์นะร่วมกับแฮปปี้การเกษตรชาแนลเดี๋ยวได้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ครับผมสวัสดีครับ